วันนี้เห็นน้องบุญทองออกมาเล่นแล้ว น้องบุญทอง น้องบุญทอง บุญทองมาเล่นแล้วคะ ครับน้องบุญทองเป็นลูกของแม่น้ำตาลลาย ซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มจะออกมาเล่นมี มีความสดชื่น อารมณ์ดีขึ้นมาแล้วครับ หลวงปู่ให้ข้าวกิน ให้อาหารเปียก แล้วก็อาหารสดที่หลวงปู่บิณฑบาตมา เขาก็กิน กินดีเริ่มเล่นได้แล้ว เนาะแต่ก็ยังไม่ให้จับตัวนั้น ก็คิดว่าคงไม่นานก็คงจะได้จับ เพราะเขาอยู่กับหลวงปู่ที่นี่แล้ว น้องบุญทอง บุญทองจ้า มานี่เร็วมานี่เร็ว มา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  มามามา เขาก็เริ่มเขี่ยไปที่มาเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวเขาครับ น้องบุญทองจ้ามานี่เร็วมาเร็ว แมว แมว หาหลวงปู่มา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วมา เร็วมา ก็เริ่มจะคุยนิดนึงแล้ว ลองตอบนิดนึงแล้วครับ ครับน้องบุญทอง น้องบุญทอง มา ครับเขาเป็นลูกของแม่น้ำตาลลายเนาะ เขายังไม่คุ้นเคย ซึ่งแม่น้ำตาลลายก็ได้ พา เจ้าบุญทั้งหลายไปอยู่ป่าตรงนั้น แต่เจ้าบุญทอง อยู่ตรงนี้ กับเด็กๆวัด สีเหมือนกับ เจ้าทองน้อยและเจ้าทองใหญ่เลย เจ้าสีทองน้อยและเจ้าสีทองใหญ่ครับ อืม ครับตอนนี้เด็กๆน้องๆก็พยายามเข้ามาเล่นด้วย เข้ามาหาเพื่อน เริ่มเริ่มคุ้นเคยกันเนาะ ให้เขาได้เล่นด้วยกัน ถ้าเขาได้เล่นด้วยกันเขาก็จะมีมีเพื่อนครับ ก็จะมีเพื่อนเล่น มีน้องชาลี น้องข้าวหอม ชาลีและข้าวหอมมาเล่นด้วยครับ มานี่เร็วหาหลวงปู่เร็วหลวงปู่อยากเล่นด้วยเลยมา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  เจ้าบุญทอง บุญทองมาหาหลวงปู่เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว จะไปไหนล่ะ <laughs> เริ่มอ้อนแล้วเริ่มอ้อนแล้ว เจ้าบุญทองเริ่มเล่นเริ่มอ้อนแล้วครับ เขาก็เหมือนแมวเหมียวทั่วไปนะเหมือนกับเจ้าโชคดี เหมือนกับแมวเหมียวที่เขามาปล่อย ก็จะประมาณนี้แหละ ถึงเวลานั้นก็จะจับได้ แล้วก็จะเล่นได้ครับ พี่โชคดี น้องโชคดีเล่นกับพี่สีทองน้อย <laughs> พี่สีทองน้อยสู้น้องไหวไหมน่ะ สู้ไหวไหมลองลองลองเอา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  ดูที่ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันน้องใครจะแข็งแรงกว่ากัน <laughs> น้องเล่นแรงแล้วน้องเริ่มเล่นแรงแล้ว โอ้ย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  จับแขนจับซ้ายจับซ้ายจับซ้าย <laughs> เอ้านี่แน่น้อง น้องกระโจนใส่เลยน้องโชคดีกระโจนใส่เลยครับ โจนใส่เลยน้องไม่ยอมน้องไม่ยอมโจนใส่เลยครับ <laughs> เล่นกับพี่เล่นแรง น้องโชคดีเล่นกับพี่ แรงทำไมนั่นน่ะเดี๋ยวพี่เขาเล่นหยอกด้วย พี่เขาหยอกด้วยความรักนะ พี่เขาหยอกด้วยความรักอืม ตัวเองเป็นน้อง ดูดูไล่พี่เขาแล้ว <laughs> ครับ ข้าหลวงปู่ก็นำภาพ อันน่ารักน่ารักของแม่เหมียวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอ ความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ